พอเรา
สวัสดีน้องๆชาวโรงพยาบาลท่าช้างทุกคนนะคะ พี่ไพฑูรย์นะคะ วันนี้พี่มีโอกาสได้มา พูดในคลิปสั้นๆนะคะ ก่อนที่พี่จะเกษียณอายุราชการไปนะคะ พี่ก็มีความรู้สึกชื่นชมผูกพันกับโรงพยาบาลนี้มากนะคะ ประวัติการศึกษาของพี่เนี่ยพี่จบชั้นอนุบาลที่โรงเรียนใจเพียรนะคะ อนุบาลหนึ่งถึงปสองนะคะ แล้วก็พอปสามถึงปเจ็ดเนี่ย เรียนที่อนุบาล ท่าช้างค่ะ แล้วก็มหนึ่งถึงมสามนี่เรียนที่โรงเรียนท่าช้างวิทยาคาร แล้วก็มสี่กับมห้านี่เรียนที่โรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ หลังจากนั้นพี่ก็สอบเข้าศึกษาต่อใน ที่วิทยาลัยพยาบาลที่พุทธชินราชสองปีแรก แล้วก็อีกสองปีท้ายที่ วิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพนะคะ หลังจากนั้นก็ได้กลับมาทำงานที่โรงพยาบาลท่าช้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พี่เริ่มทำงานที่โรงพยาบาลท่าช้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยงานแรกที่พี่ได้เข้าทำงานก็คือห้องคลอดนะคะ ต่อมาก็คือไปที่แผนกผู้ป่วยในก็ไปศึกษาต่อสองปี หลังจากนั้นก็กลับมาทำงานที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ย้ายมาประจำที่ โอ พี ดี นะคะ โอ พี ดี เนี่ยพี่อยู่มาประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ที่มีความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็ผูกพันมาก แล้วก็สุดท้าย สอง ปีสุดท้ายนี้พี่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลนะคะ ความประทับใจนะคะ ตลอด สี่สิบ ปีที่พี่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลท่าช้างเนี่ย พี่มีความประทับใจในเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ผู้บริหารคือแต่ผอ.ผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็พี่หัวหน้ากลุ่มการนะคะ แล้วก็น้องๆทีมกลุ่มการพยาบาล แล้วก็หัวหน้างานในทุกกลุ่มงานนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำงานนะคะ แล้วก็ตอบรับนโยบายของพี่ทุกข้อที่พี่ เสนอไปแล้วก็ให้ช่วยกันทุกคนให้ความร่วมมือเต็มใจนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่ประทับใจและทำให้พี่สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขในตลอดเวลา สี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายที่พี่จะเกษียณราชการไปพี่ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็สมปรารถนาทุกประการที่ตั้งใจไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เธอคือสายทานที่ใจใฝ่หา ชื่นใจนักหนาที่ได้มาผ่านพบเธอ เมื่อเจอความรักที่ฉันไม่เคยได้เจอ รักเธอเสมอดวงใจ เธอคือสายลมที่คอยโอบอ้อม ให้คนคนนี้ไม่ต้องเปลี่ยวเหงา หัวใจ รู้ไหมว่าฉันรอเธอมานานแค่ไหน คุ้มใจที่ฉันรออยู่ ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอ ขอบคุณที่รอฉันอยู่จะนานแค่ไหนก็เจอ ขอบคุณในสิ่งที่เธอมอบให้กัน ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่แสนจะเหน็บหนาวหัวใจ ขอบคุณที่รอฉันอยู่เฝ้าดูแลกันไม่ได้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าความรักแท้นั้นมีจริง คือพรหม
สวัสดีค่ะพี่พัฒน์นะคะนภัสนันเดชจิระรัตนสิริ เจ้าพนักงานธุรการ ชำนาญงานนะคะการศึกษานะคะ อนุบาลจากวิจิตรศึกษาจบประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านทุ่งว้านำเสนอสถานศึกษาหน่อยเนาะแล้วก็ ประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนวัดสังฆราชาวาส จบมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสิงห์บุรีนะคะแล้วก็ปวช เอกการบัญชีจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีจากนั้นก็ไปจบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี คณะการจัดการทั่วไปศิลปศาสตร์บัณฑิตเอกบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจากที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอค่ายบางระจันจากนั้นเขายุบตำแหน่งนะคะก็ได้ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลบางระจัน เป็นเวลาประมาณสิบเจ็ดปีเศษ แล้วก็ได้ทำเรื่อง ย้ายติดตามสามีนะคะตอนนี้ย้ายโอนข้ามกระทรวง ไปอยู่ วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีสังกัดกรมอาชีว ศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณปีหนึ่ง มีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแล้ว ก็ขอย้ายกลับเดิมก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีพอดีพี่เขาอยู่โรงพยาบาลอินเขาก็เลยชวนบอกว่าแกไม่ต้องไปไหนหรอก มาอยู่กับพี่ที่อินบุรีไปอยู่อินบุรี ไปอยู่ การอาชีพได้ประมาณหนึ่งปีทำเรื่องย้ายกลับโอนกลับมากระทรวงศึกษาเอ้กระทรวงสาธารณสุขอีกที่โรงพยาบาลอินบุรีอยู่โรงพยาบาลอินบุรีได้ประมาณ ไม่ถึงปีประมาณ แปดเก้า เดือน พอดีบุคลากรก็บอกว่า โทรไปหาพัดจะมาไหมโรงพยาบาลท่าช้างตำแหน่ง ว่าง เฮ้ยขอคิดดูก่อนนะพี่แกไม่ต้องคิดแกตอบเลยก็ตัดสินใจมานะคะมา มาที่โรงพยาบาลท่าช้างซึ่ง ไม่ใช่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาอยู่ที่นี่เคยผ่านผ่านไปผ่านมาหน้าโรงพยาบาลก็คิดว่า โรงพยาบาลนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวที่เรา คงไม่ได้ย้ายมาอยู่เพราะว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะมาอยู่ที่นี่ สุดท้ายก็ได้มาอยู่ที่นี่ จากวันนั้นคือยี่สิบสองธันวาสี่เก้า จนณวันนี้วันที่เกษียณอายุราชการจากที่คิดว่าจะมาอยู่เพื่อเป็นทางผ่านแล้วก็จะไปต่อ <laughs> ยังไม่หยุดนะคะจะไปต่อแต่ก็ ตกหลุมรักท่าช้างนะคะ รัก รักในความมีน้ำใจของรุ่นพี่รักในมิ่งมิตรไมตรีที่พี่ๆมีให้รักในความเป็นน้องๆของที่นี่นะคะอยู่ที่นี่ด้วยความสุขแล้วก็เลยคิดใหม่เลยว่าเออเราจะเกษียณอายุราชการที่นี่และเราก็ได้เกษียณอายุราชการที่นี่จริงๆตามที่เราตั้งใจนะคะ อืมนั่นก็คือ หลงรักเสน่ห์ของคนท่าช้างแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็ คติพจน์ในการทำงานเนาะ ใช่ปะข้อคิดในการทำงาน เป็นคนที่ มีความสุขในการทำงานไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่อะไรจะ จะจะทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะตำแหน่งใดบทบาทใดนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจไปสู่ความสุขแต่ความสุขต่างหากที่เป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จจึงครองตนครองงานครองเรือนด้วยความสุขด้วยความตั้งใจในสิ่งที่เราทำในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
อ่าสวัสดีค่ะพี่เบเรียมโนงามนะคะอ่าเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ เอ่อ กลุ่มงานกลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดค่ะอ่า เอ่อพี่เริ่มเรียน ประถมเนาะโรงเรียนแถวแถวบ้านนะคะเป็นโรงเรียนวัดนะคะวัดบางมณี จบมัธยมที่โรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อพยาบาลอ่าสองปีนะคะเป็นพยาบาลเทคนิคที่ วิทยาลัยพยาบาลชัยนาทนะคะแล้วหลังจากนั้นอีกยี่สิบปีถึงได้ไปเรียนต่อเนื่องนะคะไปเรียน จบพยาบาลศาสตร์นะคะอีกยี่สิบนะคะจบเมื่อปีสี่เจ็ดนะคะ จากนั้นก็คือไปเรียนต่อด้าน สุขภาพจิตและยา งานสุขภาพจิตนะคะเป็น พี จี นะคะของอีก อีกสี่เดือน หลังจากนั้นก็จบปริญญาโทนะคะอีกในปีห้าห้านะคะก็ตอนที่จบมาใหม่ๆนะคะตอนที่จบเทคนิคเนี่ย ก็ได้ ทำงานมันมันเป็นยังไม่มีฝ่ายเนาะมันก็คือมันต้องขึ้นเวรอะ ขึ้นเวรคือได้ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่งานบัญชีการค้นบัตรการทำคลอดนะดูแลผู้ป่วยที่นอนนะคะมันบางทีต้องทำแลบด้วยเนี่ยก็คือทำทุกอย่างจนมีรุ่นน้องมานะคะมามาสมทบแล้วถึงได้ขึ้นเวรคู่นะคะพอขึ้นเวรคู่เสร็จเนี่ยก็ได้ไปอยู่ที่ผู้ป่วยในนะคะจบที่ผู้ป่วยในแล้วก็หลังจากนั้นทำอยู่ไม่กี่ปีค่ะประมาณสัก สามสี่ปีนะแล้วก็เลยย้ายมาที่ งาน ส่งเสริมสุขภาพนะคะได้ออกดูแลคนไข้ข้างนอกซึ่งชีวิตตรงนี้รู้สึกทำงานแบบสนุกมากเลยนะคะเพราะว่าได้เจอคนข้างนอก ชีวิตมีสีมีสันเนาะหลังจากนั้นก็ เอ่อพอจบ เอ่อหลังจากที่ไปจบปริญญาเอ่อไปจบปตรีมาเนี่ยก็เลยได้มาทำงานด้านสุขภาพจิตเนื่องจากเป็นเป็นงานที่แบบคนไม่อยากทำอ่ะเนาะก็เลยพี่เขาเลยบอกว่าเออ มาทำงานสุขภาพจิตเนาะก็เลยก็เลยต้องเป็นเหตุที่ต้องได้ได้ไปเรียนไปเรียนต่อแล้วก็ได้มาทำงานสุขภาพจิตเมื่อปี อ่าตั้งแต่สี่แปด สี่แปดนะคะ ก็หลายปีอยู่ นะคะก็ทำจนถึงปัจจุบัน นะคะในเรื่องความประทับใจเนี่ย มันมันมันมีหลากหลายเนาะเนื่องจากว่าทำงาน หลายด้านมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานที่ออกหมู่บ้านเนาะแต่ว่าที่ที่ประทับใจเลยคือ ในเรื่องที่แบบทำงานในชุมชนเนี่ยอสมเนี่ย <laughs> เขา รักแล้วก็ไว้ใจเนาะและได้ทำหอกระจายข่าวนะอันนี้ที่เป็นงานที่ภาคภูมิใจมากในหมู่บ้านซึ่งเขาไม่เคยมีหอกระจายข่าวมาเลยนะเราก็ได้ได้ไปทำ หอกระจายข่าวนะทำให้เขามีการสื่อสารได้ เอ่อแล้วก็ในเรื่องการทำงานก็ คือความประทับใจนะก็คือคนไข้เนี่ย เขานึกถึงเราเหมือนสมมติเคยทำงานด้านเอ่อ คนพิการเนี่ย พอเขาจะมีงานเกี่ยวกับเรื่องคนพิการเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเราเหมือนเราเป็นโลโก้คนคนพิการคนสุขภาพจิตคนยาเสพติดซึ่งอันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจว่าเราก็เหมือนโลโก้ ของงานคือถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะมา นึกถึงเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ประทับใจนะคะก็คือ เอ่อโรงพยาบาลท่าช้างเนี่ยบุคลากรตั้งแต่ หัวหน้านะคะยันน้องๆพี่ๆน้องๆเนี่ยคืออยู่กันแบบพี่น้องนะคะคือเอ่อเป็น เป็นอะไรที่ คุยกันได้นะคะคือเราเป็นระบบพี่น้อง ช่วยเหลือกันมีอะไรก็ปรึกษาได้นะคะก็คือเราก็ประทับใจทั้งน้องทั้งพี่นะคะที่ที่เราเอ่อได้ร่วมงานกันนะคะมีความร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นะคะก็ เอ่อก็ประทับใจในส่วนนี้ด้วยนะคะก็คือบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องก็ได้หัวหน้าที่ดีนะคะเขาก็ให้คำแนะนำเนาะคุยกัน ปรึกษาเคสกันนะคะเมื่อเคสยากเนี่ยเราก็ได้คุยกันนะคะแล้วก็ทำให้งานมันลุล่วงไปได้ ค่ะก็ประทับใจในส่วนที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะวัฒนธรรมองค์กรของท่าช้างเนี่ยเป็นระบบพี่น้องค่ะมีอะไรก็คุยกันได้ค่ะในเรื่องการทำงานเนี่ยตัวเองจะเน้นเรื่องใช้หัวใจในการทำงานเนาะ ทุกครั้งที่ทำงานเนี่ยมันก็คือเราทำด้วย มีความสุขอะคือมีความสุขในการที่เราจะทำงานเนาะ ผลประโยชน์ตอบแทนที่จะเป็นยศตำแหน่งอะไรเนี่ยไม่ได้ต้องการเนาะ เราต้องการแค่ว่าเราทำงานไปเนี่ยเอ่อคนไข้แล้วก็ญาติเขามีความสุขอันนี้มันก็คือได้ความสุขทางใจแล้วก็ที่ทำอยู่มันก็เป็นงานบุญทั้งนั้นนะคะก็อันนี้คือ อยากจะให้น้องๆรุ่นหลังๆเนาะคือการทำงานเนี่ยขอให้ใช้ใจในการทำงาน แล้วเรา มีความสุขในการทำงาน ทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็องค์กรเราก็จะไปได้ ค่ะขอฝากน้องๆรุ่นหลังๆด้วยนะคะว่า ทำงานเนี่ยใช้ใจในการทำงานแล้วเราก็มีความสุขกับงานที่ทำ ค่ะ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกัน และตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดีโบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี